สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม และทุกกำลังใจที่มีให้กับช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัศนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่สิบใบ ให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่คนที่มีความมั่นใจ คนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงิน คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว เหมือนคุณเป็นฝ่ายที่สนับสนุนในเรื่องการเงินกับเขา หรือการดูแลหรือการห่วงใย ชาวธาตุดินเนี่ยถ้ามีพลังงานไพ่ King of Pentacles ขึ้นมาใบแรกเนี่ย คุณเป็นคนที่รักใครยาก คุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณพร้อมที่จะทุ่มเท คุณพร้อมที่จะเอาใจใส่ คุณพร้อมที่จะทำเพื่อเขาคนนั้นนะ มีพลังงานไพ่ The Temperance The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด หรือมีพลังงานไพ่การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอในตัวของเราเอง เราเป็นคนที่หาประสบการณ์พัฒนาอย่างต่อเนื่องในตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Lover The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นพลังงานไพ่ดวงที่มีเสน่ห์หรือความมีเสน่ห์ของคุณ หรือมีคนที่อยากกลับมาพบเจอ มีคนที่อยากกลับมาพูดคุยกับคุณ มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด ความรักที่ในวันนั้นมีคนคนหนึ่งที่เคยทำให้เราผิดหวังให้เราเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มีคนที่อยากกลับมาจับมือ มีคนที่อยากกลับมาพบเจอ มีคนที่อยากกลับมาก้าวเดินกับคุณ มีพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ อดีตที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่มาวุ่นวายในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาหรือในตอนเนี้ยคนอดีตของคุณกำลังแก้ไขกับปัญหาและผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้อยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นพลังงานไพ่การวิ่งตามหรือการที่ไขว่คว้าในวันที่เรารักเขาในวันที่เราแคร์เขาในวันที่เราสนใจเขาเขากลับไม่เคยหันกลับมามองในความรักในความสัมพันธ์ที่เราเคยมอบใจให้กับคนคนหนึ่งแต่ในวันที่เรานิ่งในวันที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งในวันที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจมีคนที่ขาดหายกับความรู้สึกที่ผ่านมาของเขามีพลังงานไพ่ควีนออฟครับราชินีถือถ้วยมีใครที่ไปอธิษฐานขอพรในเรื่องความรักมาหรือเปล่าหรือการที่หัวใจที่บอบช้ำหัวใจที่เจ็บปวดในตอนนั้นคุณขอคืนมาหัวใจที่ให้ใครสักคนแล้วเขาไม่เคยเห็นค่าไม่เคยเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเราหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าถ้วยแห่งสายน้ำความรู้สึกนี้เป็นไพ่แห่งการที่เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่สามเหรียญ สามเหรียญเป็นพลังงานไพ่การพูดการคุยการเคลียร์ใจการพูดคุยของคนคนหนึ่งหรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดไม่ว่าจะมีลูกด้วยกันแล้วหรือการที่มีสำหรับบางท่านอาจจะพูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันเดอะชยอดกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมความอดทนทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมามันเหมือนความอดทนที่ผ่านมาที่เราอดทนทำเพื่อเขาในวันนั้นเพราะเรารักถึงเรายอมให้ทุกๆอย่างแต่ในวันหนึ่งที่คุณถอยห่างในวันหนึ่งที่คุณจากมามีคนที่กำลังเสียใจมีคนที่กำลังเจ็บปวดในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจห้าถ้วย ถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วเหมือนถ้วยแห่งสายน้ำสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับความรู้สึกก็เช่นกันในความรู้สึกที่เสียใจไปแล้วมันคงเอากลับคืนมาในความรู้สึกของคุณไม่ได้นะแต่การที่เหมือนกับการที่เราตัดใจพยายามตัดใจจากเขาในวันที่เราตัดใจในตอนเนี้ยเราอาจจะมีความรู้สึกที่ยังห่วงเขาอยู่ยังรักเขาอยู่ยังแคร์เขาอยู่เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่รักเขาเป็นฝ่ายเราที่แคร์เขาในวันหนึ่งที่เขาคิดได้ในวันหนึ่งที่เขากลับมาเห็นในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเศร้าเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในการกระทำทำให้คนที่รักเขาที่สุดในวันนั้นต้องเจ็บปวดในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ในการตื่นรู้การตื่นตัวการก้าวไปข้างหน้าในตัวของคุณนะในเส้นทางเดินเนี่ยอีกยาวไกลในวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบัน คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะมีไพ่พลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่อยากหวนคืนมีคนคนหนึ่งที่อยากหวนกลับในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ไม่ต้องเป็นกังวลคำมั่นคำสัญญาที่คนหนึ่งพูดออกมาแล้วมันเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่สัญญาไว้กับเราในวันนั้นในวันที่เขาผิดสัญญาเป็นฝ่ายเขาที่จะเจ็บปวดในคำมั่นสัญญาคนที่ผิดสัจจะคนที่ผิดคำพูดกำลังเจ็บปวดในตอนนี้นะเป็นไพ่ของคำมั่นสัญญายังอยู่ในความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอแต่คุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณหรือในตอนนี้มีคนที่อยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันเขาอยากให้คุณลืมกับอดีตที่ผ่านมาได้หรือเปล่าเขาอยากจับมือกลุ่มมือของคุณแน่นๆอีกครั้งหนึ่งนะในความรู้สึกในตอนนี้ก้าวเดินผ่านเรื่องราว แห่งความรักที่มีคุณและเขาเป็นความรู้สึกเดียวกัน หรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด มีคนที่กำลังคิดถึง มีคนที่กำลังโหยหาคุณมากในตอนนี้อยู่นะ เป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่แอนจิตคือการที่เราปกป้องและการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณในตัวของเราเอง การเห็นในจิตที่แท้จริงของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างคืออารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบจิตใจของเรานะครับ ในวันเวลาที่เรากลับมาเหมือนมั่นใจในตัวของเราเอง ในวันที่เรากลับเข้ามาเข้มแข็งในหัวใจของเราเอง ในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดและกำลังเสียใจ กำลังว้าวุ่นกำลังกังวลใจ หรือในวันที่ห่างไกลกัน ทำให้คนคนหนึ่งเห็นแต่ในเรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้น ในวันที่อยู่ด้วยกันอาจจะเป็นเป็นการที่เขาเห็นแต่ข้อบกพร่อง แต่ในวันที่ห่างไกลกัน ทำให้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาแคร์คุณมากแค่ไหน เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับธาตุดินกันย์พฤษภมังกรที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณมีจิตสัมผัสที่แรงนะในช่วงนี้อาจจะเป็นการที่คุณรู้ว่าใครคนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโทษเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาอยากอ้อนวอนวิงวอนขอร้องกับคนที่เคยดูแลกับคนที่เคยผูกพันกับคนที่เคยมอบใจในวันนั้นคนที่แคร์กันคนที่รักกันเขาจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงใจกับคนที่เรารักนะมีไพ่พลังงานไพ่ด้วยเซนส์ของคุณนะคุณอ่านความคิดของเขาได้คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้คุณรู้ถึงในจิตใจลึกๆของเขาในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้คุณคุณอาจจะรู้ถึงความผิดที่เขาทำไว้กับคุณหรือคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงแต่เราเป็นคนที่เหมือนนะกับการที่เรารักเขาและปล่อยผ่านเรื่องราวต่างๆไปในวันหนึ่งที่เขากลับมาเห็นในความผิดของเขาในวันหนึ่งที่เขากลับมาสำนึกในความผิดของเขาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดและเสียดายเดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มคนที่เคยเริ่มต้นความรักด้วยกันคนที่มีประสบการณ์ความรักด้วยกันหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันจักรวาลคือพลังงานให้คนที่เป็นหนึ่งแห่งจักรวาลคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลในจักรวาลนี้นะมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะเป็นไพ่ของอุปสรรคปัญหาเข้ามาสักเพียงใดคุณเป็นคนที่เผชิญหน้าและแก้ไขกับปัญหากว่าที่จะไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จอาจจะต้องใช้เวลาระยะทางและการทุ่มเทในวันที่เราไปถึงความสำเร็จเป้าหมายของเราแล้ว กาลเวลาและวันเวลาก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆมีพลังงานไพ่ ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาร่วมในเส้นทางเดินเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมามีเป้าหมาย เขาอยากกลับมามีแบบแผน เขาอยากกลับมาเหมือนในทุกเส้นทางเดินเนี่ย เขาอยากมีคุณเป็นทุกเส้นทางเดิน เป็นทุกเรื่องราว เป็นทุกสตอรี่ในตอนนี้ของเขามีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึก เป็นไพ่แห่งการกลับมาเอาใจใส่การรักตัวเองมากขึ้น ในวันที่เรารักตัวเอง แล้วในวันหนึ่งที่เขากลับมาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คุณไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว ในวันที่เรากลับมารักตัวเอง เป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกถึงความผิดในตอนนี้ มันเหมือนกับการที่เขาก็ยังไปต่อไม่ได้ เขาเอาคุณออกจากความคิด เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะ มันเหมือนกับการที่เขายังมีเรื่องค้างคาใจ ที่ต้องพูดกับคุณ ที่ต้องเคลียร์กับคุณ ที่ต้องพูดถึงความ ในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รักคุณมาก ในความรักที่มันอาจจะหายไปขาดหายไปในระยะหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ The Temperance การปิดกั้น การมีกำแพง การบล็อกกันไป ห้าดาบ การเลิกรา การหย่าร้าง คนที่ชนะในวันนั้นกลับมายอมแพ้ในวันนี้ คนที่มีอีโก้ คนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดในตอนนี้ของเขานะ คนที่รักกันไม่จำเป็นต้องชนะในทุกๆเรื่องนะ คนที่รักกันใช้หัวใจที่ชนะใจของคนที่เรารักนะครับ เป็นพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ การรอคอย การเฝ้ารอ การเฝ้ารอให้วันเวลาให้การเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด เขาก็ยังรอคอยคุณกลับมา ให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่ง การลังเล การตัดสินใจ การรักพี่เสียดายน้อง ใจหนึ่งก็รัก ใจหนึ่งก็รอ ใจหนึ่งก็ผูกพัน ใจหนึ่งก็อยากตัด เหมือนเหมือนความสับสน มันเหมือนความลังเล ในตอนนี้ของเขานะ ว่ายิ่งพยายาม ที่จะตัดคุณสักเท่าไหร่ ความรักที่มีมันยิ่งเปี่ยมล้นในความรู้สึกในตอนนี้ของคนคนหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ King of Swords นะ ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยว ความเป็นผู้นำ ราชาแห่งสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ทุกปัญหากำลังพ้นผ่านไปของชาวธาตุดินนะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวด คุณเป็นคนที่ทำในหน้าที่ของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยนะ ห้าถ้วยคือความเสียใจ คือความผิดหวัง ในตอนเนี้ยเขาเสียใจมาก เขาทุกข์ใจ เขาระทมใจ เขาห่วงคุณมากในตอนนี้นะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้น เขาอยากกลับมาเรียนรู้ เขาอยากกลับมาเหมือนกับการที่ได้พบเจอพูดคุยดาวพุธพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ ในตอนเนี้ยเขาอาจจะตัดคุณไม่ขาดเป็น infinity การวนกลับ การวนกลับที่กลับมาแก้ไขในการกระทำ และผลแห่งการกระทำในวันที่เขาคิดได้ ในวันที่เขาตื่นรู้ ในวันที่เขากลับมามีสติ การมีสติแล้ว จะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของเราไปได้นะ มีพลังงานไพ่ King of Cups ราชาถือถ้วย เป็นไพ่พลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือมีคนที่อยากกลับมา take care คอยดูแลคอยห่วงใย เป็นพลังงานไพ่คนที่เป็นพ่อบ้านนะ เป็นพลังงานไพ่การดูแลและเอาใจเก่ง คนนี้อาจจะทำได้ในหลายๆอย่าง คนคนนี้อาจจะทำได้ในทุกๆอย่างนะ ทำงานทั้งนอกบ้าน ทำงานทั้งในบ้านนะ มีพลังงานไพ่ตอนเนี้ยมีคนที่กำลังเสียใจ มีคนที่กำลังเจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณในวันเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากเดินหน้ากลับมาทักทายในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะ มันเหมือนกับการที่ในวันที่เราเริ่มในวันเวลาที่เราตัดใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพัน คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะ มันเหมือนกับการที่ได้วนกลับได้หวนคืนจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุดินในอดีตที่ผ่านมาขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบัน ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ Eight of Cups เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นความรักนะ ในตอนเนี้ยในปัจจุบันของเขาเนี่ยเขาอาจจะกลับมาเห็นในคุณค่าในหัวใจ ในหัวใจที่ครั้งนั้นเขาไม่เคยแคร์ เขาไม่เคยสนในวันนั้น กลับมาเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่า เห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณ เห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ในความนิ่งของคุณน่ะ เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณน่ะคิดอะไรอยู่ เขาอาจจะไม่ไม่รู้ว่าคุณน่ะยังรักเขาอยู่ไหม ยังแคร์เขาอยู่ไหม ยังอยากที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามามีความผูกพันและมีความผูกมัดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ความรักและความสัมพันธ์ คนที่มีพลังงานไพ่ความรักเนี่ย คือการที่เอาใจใส่ความรัก เอาใจใส่ของคนที่เรารัก ของคนที่เราแคร์ มีพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าการปิดกั้น การมีกำแพง ตอนเนี้ยเขาอาจจะได้รับบทเรียนหรือการกระทำที่เขาทำไว้ในตอนเนี้ย มันเหมือนปัญหาที่เข้ามาในตอนนี้ของเขา หรือเขาไปพบเจอกับคนที่เจ้าชู้ คนที่มีเจ้าของอยู่ คนที่ไม่ได้ชัดเจนกับเขามากพอ ไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณ คุณให้กำลังใจเขา คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณเขาอาจจะคุยกับคุณได้ทุกๆเรื่อง แต่ในตอนเนี้ยเหมือนเขาอึดอัดใจ เหมือนเขาโดนปิดกั้น เหมือนเขาโดนมีกำแพง เหมือนเขาโดนมีกรอบในตัวของเขาเองนะ มีพลังงานไพ่ เพนทเคิลนะ หนึ่งเหรียญสิ่งดี โอกาสดี โชคดี สิ่งใหม่ๆนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าในวันนี้ กลับมาเห็นค่าในวันนี้นะ มีพลังงานไพ่ความนิ่ง ความเงียบ ความ เงียบของคนคนหนึ่ง หรือต่างฝ่ายต่างนิ่งกันมานาน เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์ยังไงนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นในความรู้สึกที่กลับมารักกันได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ในตอนเนี้ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ถามหัวใจของคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนที่เคยทำให้เราเสียใจให้เราผิดหวังในตอนนั้นกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่า มีพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอ นะมีคนที่ผิดสัญญากำลังได้รับบทเรียนหรือได้รับผลแห่งการกระทำหรือได้รับกรรมที่เขาทำไว้กับคุณแล้วในตอนนี้นะเป็นไพ่ของการที่เขายังตัดคุณไม่ขาดหรือคำมั่นคำสัญญามันอยู่ในความรู้สึกของเขาทำให้เขาทุกข์ใจทำให้เขาทรมานใจทำให้เขาเจ็บในความรู้สึกของเขานะไม่น่าผิดสัญญากับคนที่เคยรักไม่น่าผิดสัญญากับคนที่เคยผูกพันกับคนที่เคยดูแลเขาดีที่สุดคนที่มอบใจคนที่จริงใจคนที่ทุ่มเทให้กับเขานะสเตนเขายอมพ่ายแพ้กับหัวใจที่คุณรักเขานะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงหรือในตอนนี้เขาอาจจะฝากความคิดถึงมากับสายลมในค่ำคืนที่โดดเดี่ยวของเขานะเป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะแหงนมองไปบนฟ้าไกลคิดถึงเรื่องราวดีๆที่มีคุณเป็นฝ่ายเขาที่จำภาพเก่าๆจำภาพเดิมๆที่มีคุณเป็นคนที่เคียงข้างเป็นคนที่เคียงคู่กับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Hanged Man Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกของเขามีพลังงานไพ่ The Fool นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Fool คือการเริ่มต้นหรือในตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาในวันที่ขาดคุณไปมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณ มันเหมือนกับการที่ไม่มีสัญญาร่วมกันไม่มีเป้าหมายนะที่เป็นการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่ทุกข์ใจมีคนที่ร้อนใจมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสเขาอยากส่งข้อความมาหาคุณเขาอยากให้คุณอ่านและตอบเขาด้วยเขาจะได้รู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนที่เคยทำพลาดไปหรือทำผิดไปในครั้งนั้นหรือเปล่านะอ่าขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นพลังงานไพ่ความรักความผูกพันการมองตาและรู้ใจเห็นหน้าคนที่คุ้นเคยเห็นคนที่คุ้นตาเห็นคนที่เคยผูกพันเห็นคนที่รักเขามากที่สุดเขาอยากมาพบเจอคุณเขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาจะทำให้วันนี้เป็นวันดีๆที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะในวันเวลาที่ผ่านไปเขาขอโทษกับอดีตที่ผ่านมานะมีพลังงานไพ่ใน Queen of Swords ราชินีถือดาบโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจและกำหนดในโชคชะตาแห่งความรักด้วยตัวของคุณเองว่าในตอนเนี้ยคุณยังเชื่อมั่นในตัวของเขาอยู่หรือเปล่าในตอนเนี้ยในวันที่เขาวิ่งตามหาความรู้สึกของเขาคนนั้นนะมีพลังงานไพ่ห้าไม้เท้ามีพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญความเป็นครอบครัวครอบครัวที่อบอุ่นมีแบบแผนเดียวกันมีเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองมีบ้านมีรถร่วมกันนะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทความห่วงใยคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วเหมือนการดูแลของคุณความเอาใจใส่ของคุณคุณแคร์ในความรู้สึกคุณรักเขามากในวันนั้นแต่ตอนเนี้ยจะเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาแคร์กับความรู้สึกของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญมีพลังงานไพ่ Justice มีพลังงานไพ่ The High Priestess ดีหายพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจหรือเขาปกปิดกับคำความเสียใจความไม่ได้ดั่งใจทุกเส้นทางเดินมันไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปในตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้ดั่งสิ่งที่เขาหวังดั่งสิ่งที่เขาตั้งใจเจ็บปวดทุกทนทรมานที่ไม่ได้บอกคำว่ารักกับคนที่เขารักอีกแล้วนะการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกคนที่รักกันเขาจะปกป้องกับคนที่เขารักคนที่รักเขาจะแคร์กับความรู้สึกคนที่รักเขาในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาปกป้องในหัวใจของคนที่เขารักนะมีพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man มีพลังงานไพ่ Victory นะแห่งความสำเร็จเขาก็แอบมองคุณอยู่เขาแอบสืบส่องคุณอยู่เขาอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องราวในตอนนี้ของคุณอยู่นะคุณอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องราวของเขาด้วยก็ได้นะมีไพ่พลังงานไพ่ความผูกพันและความผูกมัดใจที่เหมือนกันความรู้สึกเดียวกันหรือเขาอยากกลับมาสัญญาในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันเขาขอโทษในวันนั้นที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขาเขาอยากเดินหน้าไปในทุกเส้นทางเดินที่มีคุณและในทุกเป้าหมายที่มีคุณในความอบอุ่นที่เป็นตัวตนระหว่างคุณกับเขานะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ในสรุปและแนะนำนะครับ King of Swords นะ King of Swords คือพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวด้านงานความเข้มแข็งทหารตำรวจได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้าหรือคนที่ทำงานเกี่ยวด้านอาหารการกินได้การเดินทางได้มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยใจที่เข้มแข็งใจที่ชัดเจนคุณจะเป็นคนที่เหมือนในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มาง้อคุณเขาอาจจะดูถึงอารมณ์ของคุณว่าคุณยังโกรธเขาอยู่ไหมในวันหนึ่งที่คุณยังรักเขาอยู่อาจจะลดพลังงานของไพ่อีโก้กลับมาพูดคุยในเรื่องความรู้สึกซึ่งกันและกันนะ Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลากงล้อแห่งวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเวลาที่มันเร็วอยากจะทำอะไรในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจการพูดในสิ่งที่ในความรู้สึกที่แท้จริงของกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Wands นะมีพลังงานไพ่ Judgment Judgment คือการที่คุณเขาตัดกันเท่าใดก็ยังตัดกันไม่ขาดนะเป็นไพ่ของผลวิบากกรรมทุกคนมีกรรมที่สัมพันธ์กันมาการพบการเจอการจากการลาไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันเหมือนโชคชะตาวันเวลานำพาให้เรากับเขาได้มาพบเจอกันนะมีพลังงานไพ่ Devil Devil เป็นพลังงานไพ่ความลุ่มหลงนะในวันนั้นที่เขาอาจจะหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งชั่วคราวหรือมารมาลองใจเขาในวันที่เขาหลุดพ้นออกจากพลังงานของไพ่ Devil เขาจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าใครคือคนที่ผูกมัดว่าใครคือคนที่ผูกพันว่าใครคือคนที่เคยสัญญาร่วมกันมาในวันที่สิ้นสุดในวันที่สิ้นสุดอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สี่ถ้วยมีพลังงานไพ่สามไม้เท้ามีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จ คิดถึงไออุ่นที่คิดถึงรอยยิ้มคิดถึงความอบอุ่นที่คุณเคยมีให้กับเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ความมีชื่อเสียง ความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณ The Tower สิ่งที่แตกหักพังไป มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ มีพลังงานไพ่หกเหรียญเนี่ยคือการเป็นผู้ให้และการเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ความช่วยเหลือการดูแลการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณรู้ว่าไหนควรทำให้กับตัวของเราอันไหนไม่ดีเราก็ต้องปล่อยสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิตเราไปนะ พลังงานไหนไม่ดีเราก็ต้องปล่อยไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับความรู้สึกที่ยังผูกมัดความรู้สึกที่ผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะ เป็นไพ่ของการที่เหมือนโชคชะตาพรหมลิขิตนำพาแห่งรักให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คนที่เคยทำให้เสียใจอยากกลับมาแก้ไขในวันนี้หรือเขาเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้นะอ่า หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ